สวัสดีครับ อิ๋ว Channel ออกมานาอีกแล้วครับ ตอนนี้ 17 นาฬิกา 20 นาที มื้อนี้บ่มีบุญบั้งไฟนะครับ เขาสั่งยกเลิก มื้ออื่นก็สิเดินทางกลับนครปฐมนะครับ ออกมาเบิ่งความเรียบร้อยของนา ข้าวก็เริ่มเกิดแล้วนะครับ เริ่มออกหน่อให้เห็นแล้ว พอดีละน้ำแห้งนี่ ลาวก็สิเกิด อันนี้ก็เป่งน้ำออก เป่งลงไปนี่ มันก็ไปพุ้น ไปพุ้น มันก็ออกไปพุ้นหมดนะครับ ถ้ามันเขียวจักหน่อยก็จั่งให้ลุงข้างบ้านมาอัดท่อให้ ท่อนี่ฝังใหม่นะครับ ฝังเอาน้ำออก เพราะน้ำมันอยู่ฝั่งนี้ ทีแรกผมไปขุดหม่องนั้น น้ำมันสูงหม่องนี้ น้ำมันไปลงพุ้นหมดนะครับ เลยต้องฝังท่อทางพุ้น พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ก็สิให้ลุงข้างบ้านนั่นแหละครับ คือเก่า เบิ่งให้ ผู้จัดการมรดก <laughs> ให้ลาวสามให้พร้อม ส่งเงินมาให้ลาว นั่นได้อยู่น้ำย่อยตบๆ อยู่นั่น คือบ่ฮ้องเอา บ่หน่อย
หัวปี
อ๋อ ยางคือเก่านั่นล่ะ
แต่ว่าก็กินได้อยู่ กินได้เบิดน่ะ
แก้กรดไหลย้อน
ดีดี
ยางกล้วย นี่กล้วยเครือนี่ไหม
ทำไม
หักลงมาเหี่ยวสุกแล้วนั่น ปีนี้หน่วยน้อยเนาะ โอ้ เบิ่งลำต้นกล้วยโลด มีแต่ต้นน้อยๆ หน่วยก็น้อยๆ บ่สมบูรณ์ มันหนาแน่นโพด มันหลายหลายปีแล้ว ตั้งแต่ก่นสาพุ้นเนาะ สิโละใหม่อยู่ เบิ่งต้นบักหุ่งครับ หุ่นดี จ่อยแคแลดอยู่หุ่นหน่วย บ่ได้ปลูกใหม่ บ่ค่อยได้อยู่บ้านเลยบ่ได้ปลูก ปีนี้หว่านเองคือเก่านะครับ ถ้าเบิ่งว่าสิได้ ผลงานสิเป็นจั่งใด ว่าสิให้ลุงข้างบ้านหว่าน ลาวก็ยาก ย่างนำก้นรถไถลาวเมื่อย ลาวว่าหว่านเอาเองโลด ลาวว่า อันที่ปักถุงพลาสติกขาวๆ นี่คือคันแทฮั่วนะครับ เป็นฮูหนูเจาะลงไป ผมปักไว้ ถ้าน้ำมันบกก็แสดงว่ามันสิลงสองฮูนี่คือเก่า ยายอิ๋วเก็บบักม่วง พรุ่งนี้จะเดินทางไปทำเบาะที่นครปฐมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อิ๋ว Channel คนสุรินทร์ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม